สวัสดีครับอยู่กับผมพันเชนครับผม พามาเอาผึ้งหลวงแบบไม่ใส่ชุดนะครับ จ่าบอลพาเอา ชุดไม่ต้องครับระดับนี้ล้างก็นิดเดียวครับ
ชุดไม่ต้องมาทันวะ
ชุดไม่ต้องเพราะไม่มี มาครับเริ่มจุดครบแล้วครับ สตาร์ทรถพร้อมขับหนี ติดไหมครับ พี่น้อง ต่อไม่เจอเจอผึ้ง
ผมต้องหลบก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะตอกหน้าผม
หัวล้นๆไอ้ผึ้งยิ่งชอบเลยครับผม เอาละครับ เริ่มแล้วครับ ตั้งก็พอดี ปกติไม่ตอดครับ ลุมอย่างเดียว มาครับ ใต้รังเลยลูกพี่ เอาแล้วครับอู้รังขาวจั๊วเลยครับอู้พี่น้อง อย่างขาว อืม หาที่ไหนได้ครับ จะจัดการ
อุ้ยมีหนามปะ
อุ้ยไม่น่ามาวะพอยังตัดทั้งคอเลยวะ
เอามีนะ
ตัดทั้งคอเลยวะ เอาครับสวยมากเลยครับ หายากหายาก รอบแรกรอบสอง เฮ้ย เต็มฟ้าครับพี่น้องชุดไม่ต้อง เอาไปทั้งคอนเลยจะ โชว์เขา ไม่ดูครับดังนี้ ไกลแต่กิ่งนี้ เฮ้ยไม่เดี๋ยวมาวะ
แต่ตัวอ่อนวะ
ได้ได้ได้สวยๆ สุดยอด
ตัดกิ่งไงวะ
ไม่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 
ใจครับผมตกใจครับ
<laughs> ไปรีบเอารีบไปจ้า
ถือครบดิ
ฮะ
ครบ
สามโลถึงไหม
เกาะน้ำ
น้ำน้ำ สวยๆปัดออก สวยๆครับ โชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวน้ำหวานต่อครับผม
นี่ ไปเดี๋ยวออกไปก่อน